งานต่อเติมอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนบ้านทั้งหลัง
ครับ ครับผม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมี sequence การก่อสร้างไม่ต่างกับบ้านทั้งหลังเลยสำคัญที่สุดเลือกผู้รับเหมา
ครับ
ให้ดีให้ถูกถ้าคุณเลือกถูกสิ่งที่เราคุยกันในหัวข้อต่างๆนั้นอ่ะคุณจะได้ตามนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เราแค่ดูแลเพิ่มเติมแต่ถ้าคุณเลือกผิด
ครับ
คุณจะเจอปัญหาทุกข้อที่เราคุยกันมาใช่ไหมมาเจอกันอีกแล้ว
ใช่ครับ ครับ <chuckles>
อย่าบอกนะว่ามาเจอวันนี้มีคำถามอีกแล้ว
โอ้ มีเยอะเลยครับลุงช่าง
มีเยอะเลยเหรอ
การออกแบบและการมี สาม ดี ให้เจ้าของบ้านดีกับเจ้าของบ้านอย่างไรบ้างครับ
เอ้าคุณคิดง่ายๆถ้าคุณเป็นเจ้าของบ้านมันมันนึกไม่ออกเพราะงั้นในมุมมองเจ้าของบ้านเนี่ยควรจะมีควรจะได้อ่าควรจะ request นะถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของบ้านผมจะ
ครับผม
request ว่า
ครับ
จะได้ชัวร์ไง
ครับผม
ว่าการสื่อสารระหว่างเจ้าของบ้านกับคนออกแบบกับช่าง
ครับผม ครับ
เป็นเรื่องเดียวกัน
ครับผม ใช่ครับ
เพราะงั้นการทำอ่ะมันทำให้การสื่อสารเราอ่ะชัดเจน
ครับ ทางเราอะครับ มีการปรึกษาหรือหรือร่วมมือกับ
อืม
PRECONNEC
อืม
นะครับ ในการออกแบบเรื่องงานเสาเข็มงานโครงสร้างว่าเราจะใช้เข็มกี่ต้น
อืม
น้ำหนักเท่าไหร่
อืม อืม
จริงๆเราจะออกแบบก็คือเป็นแบบสถาปัตย์นะครับ แล้วเราก็จะเอาแบบสถาปัตย์เนี้ยไปดูเรื่องแบบโครงสร้าง แล้วก็แล้วก็แบบฐานรากครับที่
ใช่ งั้นทำดีกว่าไม่ทำไหม
ดีกว่าเยอะครับ งานมันจบตรงปกอะครับลุงช่าง
ใช่ จะเถียงเถียงกันก่อนจะเริ่มงานลูกค้าก็จะคิดไปแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราคิดแบบหนึ่งช่างคิดแบบหนึ่ง
ครับผม
แล้วตีกันตกลางทาง
ใช่ ถูกต้องครับ การต่อเติมบ้านจำเป็นต้องมีวิศวกรที่มีประสบการณ์ในการช่วยควบคุมงานไหมครับ
โอ้โหงานต่อเติมอาจจะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนบ้านทั้งหลัง
ครับผม
แต่จริงๆแล้วอ่ะมันมี sequence การก่อสร้างไม่ต่างกับบ้านทั้งหลังเลย
ใช่ครับ
ให้คุณมีเข็มไหมมี
ครับ
บ้านทั้งหลังอาจจะมีสามสิบต้นใช่ไหมอันนี้เหลือสี่ต้นและเข็มสี่ต้นเราต้องการความแข็งแรงเท่าบ้านไหมผมถามนี้
ใช่ครับ ก็ต้องเท่ากันครับ
ต้นเดียวเรายังต้องการเลยถูกป่ะ
ใช่ครับ
มีเทคอนกรีตเทคานเทพื้นไหม
มีเหมือนกันครับ <chuckles>
เราอยากให้มันเหมือนบ้านไหม
ต้องเหมือนครับ <chuckles>
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วคนเข้าใจว่างานมันนิดเดียว
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องมีก็ได้
ทางเราก็จะมีวิศวกรของบริษัทนะครับ จะดูแลเรื่องพวกงานโครงสร้างงานสถาปัตย์เราต้องเหมือนคำนวณออกแบบก่อนก่อสร้างลูกค้า
อืม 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 อืม
ต้องวางแผนเรื่องงานโครงสร้างเงี้ย แล้วก็เรื่องงานโครงสร้างที่อยู่ใต้ดินอะไรเงี้ย
อ่า
งานเข็มเราก็จะมีการ connect กับ PRECONNEC ตลอด
อ่า
ว่าเข็มที่ต้องใช้ควรน้ำหนักได้เท่าไหร่ ควรจะใช้กี่ต้นอะไรเงี้ยครับ
อ่า
หรือหน้าตักเข็มควรจะเท่าไหร่เงี้ย
จำนวนการเช็คโบเขาการตรวจสอบการ
ใช่ ใช่ครับ
คิว ซี
ใช่ครับ
เพราะนั้น
ผมก็เลย
สรุปง่ายๆเลยนะ
ครับ
มีย่อมดีกว่า
ครับผม
นะครับมีย่อมดีกว่าเสมอ
ครับผม คุณช่างคิดว่าบริษัทที่มีช่างเป็นของตัวเองกับบริษัทที่ใช้ช่าง
อืม
sub เมื่อทำงานให้ให้ลูกค้าแล้วอะครับ
อืม
จะมีผลอย่างไรกับเจ้าของบ้านบ้างครับ
ถ้าบริษัทมีคนของตัวเอง
ครับ
เวลาเรานัดหมายเข้างาน
ครับ
การ control คนเนี่ย
ครับผม
มันจะต้องง่ายกว่าถูกป่ะเพราะเป็นคนของบริษัทแต่ถ้าเป็นช่างช่าง
ใช่ครับ ครับ
sub
ครับ
มันก็มีประเด็นว่าบางทีเขาติดงาน
ติดงานคนอื่น <chuckles> ใช่
บางทีเรานัดลูกค้าแล้ว หงุดหงิดไหม
หงุดหงิดมากครับใช่ครับ
เสียงานไหมอันนี้มุมมองลูกค้าเห็นไหม
ถ้าผมเป็นเจ้าของบ้านผมก็โมโหอยู่ <chuckles>
อ่ะมันก็จะมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นการมีคนของตัวเองเนี่ยอย่างน้อยมัน
ครับ ครับ
control ได้
ครับผม
ในในเรื่องที่อย่างเงี้ยเข้ามาแต่การใช้ sub
ครับ
ไม่ได้บอกว่าผิดนะ
ครับผม
อ่าแต่การมีคนของตัวเองด้วยเนี่ยมันดีไม่จำเป็นว่าต้องทำเองทุกเรื่องทุกทุกอย่างนะเพราะงานบางอย่างก็ควรจะให้มืออาชีพเช่นงานประตูหน้าต่างคุณอาจจะใช้ใครอะไรก็ว่าไปแต่ต้องมีคนของตัวเองบ้าง
ใช่ครับ ผมก็เคยทำงานทั้งสองแบบครับคุณช่างอันนี้แจ้งก่อนก็คือ
อืม
ใช้ทั้งทีม sub แล้วก็ทีมของตัวเองช่วงแรกนะครับ เราทำงานร่วมกับทีม sub อย่างเงี้ยบางทีเหมือน mindset หรือความต้องการเราไม่ตรงกับเขา ตอนนี้คือบริษัทก็เลยเลือกที่จะใช้ทีมของบริษัทเองทั้งหมดเกือบทั้งหมดนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ทำงานลูกค้าเพราะว่าเราเรา control ได้เรื่อง
อืม
คุณภาพงานเวลางาน
แต่เรื่องบริหารงานก็เป็นเรื่องที่แต่ละคนต้องไปจัดการเองแต่ในแง่มุมมองลูกค้าคือมันก็จะมีข้อดีอย่างที่ว่ากันนี่แหละ
ใช่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ การแบ่งงวดงานต่อเติมบ้านที่ยุติธรรมกับเจ้าของบ้านควรเป็นอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหมีประเด็นเลยนะ
ครับ <chuckles>
ไอ้ไอ้ไอ้แบ่งงวดบ้านเนี่ย
ครับ
ผมว่ามีคนพูดเยอะแล้วแล้วแล้วผมก็เคยสอนมาเยอะแล้วมันก็รู้แล้วล่ะว่าต้องแบ่งงวดห้าเก้างวดสิบงวดซอยเยอะแยะอันนี้ผมว่าทุกคนพอจะเข้าใจละในมุมมองของเจ้าของคือว่าอยากจะจ่ายตามงาน
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ถ้าดีที่สุดสำหรับเจ้าของคืออะไรไม่จ่ายล่วงหน้าด้วยนะเอาแบบเอาแบบเอาแบบในอุดมคตินะเธอทำเท่าไหร่ฉันจ่ายเท่านั้น
<chuckles> ใช่ ครับ
ถ้าสมมุติว่าไปได้ผู้รับเหมามาเจ้าหนึ่ง
ครับ
และเขาซอยทีทีเริ่มต้นผมเอานิดนึงดีกับเจ้าของไหมมันดีกว่า
ครับ ครับ
อ่ะผมเป็นเจ้าของบ้านผมก็ทยอยจ่ายเงินนะไม่ต้องห่วงอยู่ในกระเป๋าผม
ครับ ครับ
แล้วคุณคุณจัดงวดงานไง
คือเราก็ใจเขาใจเราเนาะ
อ่า
เราก็มุมมองมุมกลับนะครับ เรามองว่าถ้าถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
อืม
ถ้าเราจ่ายเงินก้อนโตๆไป เราไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็อาจจะมีความกังวล ผมก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกค้าแบบสบายใจมากขึ้นที่จะทำงานกับเรา
อ่า
ผมก็เลยแบบพยายามแบ่งจ่ายงวดงานเป็นประมาณสักหกถึงเจ็ดงวดงาน
อ๋อซอยงวดงานให้ให้ให้เล็กลง
ใช่ ก็พยายามพยายามแบบว่าทำให้ลูกค้าสบายใจ
ก็ ดีไหมดีดีอยู่แล้วสำหรับเจ้าของบ้านอ่ะดีอยู่แล้วเพราะว่ามันทำให้การจ่ายเงินเนี่ยค่อนข้างจะสอดคล้องกับงาน
ครับผม ครับ คุณช่างคิดว่าการต่อเติมบ้านโฟร์แมนมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
โฟร์แมนคืออะไรโอเคละครับในทางวิชาชีพ
ผู้ ครับ
อ่าถ้าคุณรับเด็กมาเมื่อคุณจะเป็นเด็กที่จบสายช่าง
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
เขาเขามี basic แต่ก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอ่ะอาจจะไม่ได้จบสายช่าง
ครับ
ทำงานมา ยี่สิบสามสิบ ปี
ใช่ครับ
ผ่านมีโปรไฟล์มี portfolio พอสมควรที่เด็กยังสู้ไม่ได้เอาไปสอนเด็กได้เลย
ครับ ครับ สู้ไม่ได้ครับ <chuckles> ใช่ครับ
ถามว่าคนเหล่านี้เป็นโฟร์แมนไหมเป็นสำหรับผมแล้วคือคนที่มีความรู้
ครับ ครับ
ที่เพียงพอที่จะมาดูแลงานก่อสร้างโฟร์แมนคือคนที่จะทำหน้าที่แน่ๆคือตรวจสอบ คิว ซี นี่แหละ
ครับ
เพื่อเป็นการประกันอีกทีว่างานทำแล้วไม่ผิดตอกเข็ม
ตอนเท ได้โบไหม
หมุด หมุดถูกไหมตอนตอก
ถูก ครับ
ได้โบไหม
ใช่ครับ
อ่าถูกไหม
ครับ
โอเควิศวกรเขาคำนวณมาเขาสั่งมาแล้วว่าต้องใช้ไดโบงี้โฟร์แมนมีหน้าที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
โฟร์แมนหน้าที่อีกอันหนึ่งคือต้องสื่อสาร
ครับ
โฟร์แมนเนี่ยสื่อสารกับช่าง
ครับ
ไม่ใช่ดุด่านะบางคนบอกโฟร์แมนมีหน้าที่ดุด่าช่างไม่ใช่นะ
ครับ ครับ
สื่อสารกับเราในฐานะที่ฝ่ายจัดซื้อ
ครับ
ทางบริษัท
ครับ
ส่งของหรือยังสั่งของหรือยังต้องรู้ล่วงหน้าถูกไหมเฮ้ยของนี่ต้องใช้โฟร์แมนต้องเป็นคนรู้ว่า
ใช่ครับ ครับผม
เฮ้ยต้องสั่งก่อน
ครับ
สื่อสารกับเจ้าของก็ถือว่าตอบคำถามแล้วนะว่าสำคัญนะครับเขาเรียกว่าเป็น
สำ
node หนึ่งในงานในงานก่อสร้างและต่อเติมนี่แหละที่มีความสำคัญมาก
ครับ ครับ คุณช่างคิดว่าวัสดุก่อสร้างที่มีมาตรฐานสำคัญต่องานก่อสร้างหรือเปล่าครับ
ในงานก่อสร้างมันควรจะเป็นมาตรฐานของผู้รับเหมาเลย
ครับ
ในการใช้วัสดุถูกป่ะ
ครับ
ที่ได้มาตรฐานที่ได้คุณภาพดีควรจะเป็นเรียกว่า ดี เอ็น เอ ของตัวบริษัทแน่นอนในมุมมองเจ้าของบ้านต้องการได้ของมีคุณภาพ
ครับ
ผมต้องใช้ของนั้นยาวนะ
งานงานของบริษัทเรานะครับ ก็คือจะเราจะมี ระบุสเปคชัดเจนเลยครับในใบเสนอราคาลูกค้า
อ่าตั้งแต่เริ่มต้น
ตั้งแต่เริ่มต้นครับว่าเราจะใช้
เออ
งานแต่ละอย่าง
วัสดุหลักใช้อะไร
วัสดุใช้อะไรบ้างแล้วก็พอหน้างานจริงอ่ะลูกค้าสามารถตรวจสอบได้เลยว่าเราใช้เหล็กหนาตามนั้นไหม
อ่า อ่า
ของแผ่นหลังคาสเปคยี่ห้อแต่ละอย่างครับลูกค้าเช็คที่หน้างานได้เลยเพราะว่าของเราอาจจะ
อ่า อ่า
มี mindset ว่าต้องทำงานให้ได้ตามที่เราตกลงกับลูกค้าหรือตามใบเสนอราคาหรือสัญญาครับผมเลือกเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอายุการใช้งานมันยาวกว่า
อืม อืม
แล้วก็งานเก็บงานซ่อมก็จะน้อย
อืม
แล้วก็ดีกับเจ้าของบ้านด้วยครับอย่างเสาเข็มครับลุงช่างผมก็เคยมีประสบการณ์ใช้เสาเข็มหลายๆยี่ห้อหลายๆผู้รับเหมาอะไรเงี้ยครับเราก็เจอประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืมอืม อืม
ผมก็เลยพยายามแบบหา partner หรือทีมงานที่แบบว่า เราไว้ใจได้
อืม
มีคุณภาพใช่ครับ
คุณก็จะเบาภาระถูกป่ะ
ใช่ครับ
ลูกค้าก็สามารถจะเขาเรียกว่าตรวจสอบกลับได้
ลุงช่างคิดว่าการส่งรูปอัปเดตหน้างานหรือ man-day รายงานการทำงานประจำวันจำเป็นไหมครับ
จำเป็นต่อเจ้าของไหมก่อนดีกว่าปกติเจ้าของไม่ได้อยู่บ้านหรืออยู่ก็ไปทำงาน
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเจ้าของไม่ได้เฝ้าแน่นอนไลน์เนี่ยเป็น
ครับ
memo ในตัวคุณสามารถมันมี record เขาเรียกว่ามันมี time stamp อยู่ในนั้น
ครับผม
มีทั้งวันและเวลา
ครับ
ของผู้ส่งและก็ผู้ read
ครับ
ผู้อ่าน
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหม และสามารถแคปหน้าจอได้อะไรได้คือมันเป็นดีมากมันเป็น memo ในตัวดีกับทั้งสองฝ่ายทำเถอะ
ใช่ครับ เวลาเราทำงานกับลูกค้าก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์
อืม
ในในกลุ่มไลน์ก็คือจะมีเจ้าของบ้านกับทางบริษัท
อ่า
แล้วก็โฟร์แมนเราก็จะคอยไปสมมติวันไหนไปหน้างานอะไรเงี้ย
อัปเดตอืม
เราก็จะถ่ายรูปหน้างาน
อืม อืม อืม
ทุกส่วนในบ้านนะครับแล้วก็อัปเดตให้ลูกค้าดูว่าวันนั้นทำอะไรบ้าง
อืม อืม
นะครับลูกค้าก็จะเห็นเลยว่างานที่ออกมามีความคืบหน้าไหม
สมมุติถึงงวดเงี้ย
ใช่ครับ
ส่งไปเนี่ยถ้าเขาโอเคก็ไม่ต้องนัดเจอกันก็ได้เห็นไหม
ครับ
happy ทั้งสองฝ่าย
มันง่ายขึ้นครับ
มันง่ายขึ้น
งานต่อเติมบ้านจำเป็นต้องมีการรับประกันไหมครับ
จริงๆแล้วก็ถ้าในมุมเจ้าของบ้านต้องอยากให้มีอยู่แล้ว
ครับ
เช่น โครงสร้าง
ครับ
โอ้โหนี่เรื่องใหญ่เลยเพราะว่ามีปัญหาจากโครงสร้าง
ครับ
เรารับประกันกันไม่ไหวไม่มีการ control ไม่มีการออกแบบ
ใช่ครับ
อ่าไปเชื่อมโครงสร้างอะไรเงี้ยไม่แยกโครงสร้างถ้าเราทำดีตั้งแต่แรกตามที่เราคุยกันอะ
ครับผม ครับ
เราจะกล้ารับประกัน
งานโครงสร้างงานสถาปัตย์งานระบบอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็จะรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปี
อ่า
ครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาเราเข้าซ่อมให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเราก็จะมีแผนของบริษัทนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือถ้าเป็นงานที่ไม่กระทบต่อการอยู่อาศัยอะไรเงี้ยเราก็จัดคิวให้ลูกค้าก็คือส่วนใหญ่ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ส่วนใหญ่ลูกค้านัดว่างเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยแต่ถ้างานที่แบบมีกระทบ
งาน อืม เร่งด่วน
เร่งด่วนหรือกระทบต่อการอยู่อาศัยอะไรเงี้ย
อ่าก็ ก็ต้องหาทางแก้เขาก่อน
พวกงานระบบไฟฟ้าประปาเงี้ยเราก็จะพยายามแบบจัดคิวให้เร็วที่สุด
ก็เป็นวิธีแก้ไข
ครับผม
นะก็ทำได้อยู่
หรือบางทีลูกค้าที่แบบหมดประกันไปแล้วเงี้ยเราก็มี support
เขาเรียกว่าหมดประกันแต่ support หมายถึงว่าอาจจะ
ใช่ครับหมดประกันแล้ว
มาดูให้แต่มีเงื่อนไขอันนี้ก็ต้องบอกลูกค้าไว้ก่อนเลยถ้าเราให้เราซ่อม
ใช่ครับ ครับจะมีค่าใช้จ่าย
เราก็จะมีค่าใช้จ่าย
ตามจริงอะไรเงี้ย
หรือลูกค้าจะเลือกให้ เอาช่างของลูกค้ามาซ่อมเอง
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ได้มันเลยประกันแล้วก็พูดให้เคลียร์ไปเลยก็จบ
ครับผม
เห็นไหมครับสำคัญที่สุดเลือกผู้รับเหมา
ครับ
ให้ดีให้ถูกถ้าคุณเลือกถูกสิ่งที่เราคุยกันในหัวข้อต่างๆนั้นน่ะ
ครับ
คุณจะได้ตามนั้นอยู่แล้ว
ครับ
เราแค่ดูแลเพิ่มเติมแต่ถ้าคุณเลือกผิด
ครับ
คุณจะเจอปัญหาทุกข้อที่เราคุยกันมาใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับเหมือนผมอะครับคือผมก็เลือกทีมเสาเข็มหรือทีมฐานรากที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้
อืม อืม อืม
มาร่วมร่วมงาน
เพราะมันเป็นองค์ประกอบสมมุติเจ้าของบ้านเขาเลือกคุณ
ครับ
คุณมีหน้าที่ต้องไปเลือกทีมให้เจ้าของบ้าน
เลือกทีมถูกต้องครับ
อ่าเนี่ยคือหัวใจของ process ในการทำงานก่อสร้าง เลือกให้ดีเลือกให้ถูก
ครับ
แล้วคุณก็จะนอนหลับแบบสบาย
งั้นวันนี้ขอบคุณลุงช่างมากๆนะครับ
ๆยินดีครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่
ครับผมสวัสดีครับ